ค่าพยากรณ์ดวงชะตานะคะในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มันจะคาบเกี่ยวนะคะ อย่างผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ก็ยังยังไงก็ดูสองราศีนะคะ เพราะว่าองศาเนี่ยมันเหมือนกับบางทีถ้าเกิดว่าเริ่มต้นที่ ยี่สิบสอง มันจะเป็นศูนย์องศาของราศีถัดไป เพราะฉะนั้นอิทธิพลเนี่ยนะคะ มันก็ยังจะโดนมาถึงคุณด้วยผู้ที่เกิดคาบเกี่ยวก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะคะ รบกวนให้ดูทั้งสองราศีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะคะ เอ่อ จะขอพยากรณ์ดวงในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในปลายปีตั้งแต่กันยาจนถึง เอ่อ ธันวาคมปีนี้นะคะ คือ เอ่อ ราศีพิจิกเนี่ย ตั้งแต่น่าจะสองปีสามปีมานี้นะคะ ถ้ายิ่งคนที่มีดาวศุกร์นะคะ อยู่ในราศีพิจิกเนี่ย มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะเจอเนื้อคู่น่าอิจฉามากๆ เป็นคู่แบบ ที่เจอมาตั้งแต่อดีตชาติอะ คือ คือมันมีพลูโตมาทำมุมนะคะ แล้วก็ยังมีเนปจูนมาทำมุมอีก แต่ก็ยิ่ง ยิ่งผู้ที่มีเขาเรียกว่าองศานะคะ ต้นๆก็คืออย่าง ช่วงตุลานะคะ ยี่สิบ กว่าตุลาเนี่ยจนถึงต้นต้นพฤศจินี่อาจจะเจอมาแล้ว อาจจะมีการเจอเนื้อคู่มาแล้ว ถ้าใครที่เข้ามาในช่วงระหว่างที่ สองสาม ปีมานี้นี่ เหมือนคุณเจอเนื้อคู่อะนะคะ ยิ่งถ้าลัคนาตอนนี้ ตอนนี้ดาวพลูโตอยู่ในองศาที่ สิบหก ใช่ไหม ก็น่าจะประมาณสักต้นต้นพฤศจิกานะคะ น่าจะมีเข้ามาอีก แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นโสด ใจเย็นๆรอสักประมาณให้ดาวพฤหัสเข้ามาใน ลัคนาราศีของคุณ โอ้โห ตอนนั้นแหละนะคะ คุณจะเจอคู่ที่ดีมาก เป็นคู่ที่มาจากแบบ คุณเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ พลูโตนี้เดินทางนี่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีนะคะ ถึงจะกลับมา อยู่เหมือนกับว่ารอบหนึ่งอะนะ หนึ่งรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย อุ๊ย เขาใช้เวลาเดินทางสาม สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าปี แล้วตอนนี้มาทำมุมกับเนปจูน เรามามีองศาตรงกับราศีพิจิกอีก โอ้ โชคดีมากๆนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้เอาให้รอดก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ดาวศุกร์ของคุณมันอยู่ในเรือนวินาศ คุณจะต้องระวังนะคะ มันกำลังจะเข้ามาในราศีตุล ซึ่งมันเป็นราศีที่ สิบสอง ของคุณ คุณจะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่มีปัญหา หรือใครที่มีรักซ้อน คุณต้องระวังนะ คุณจะโดนจับได้นะคะ หรือว่าใครที่ทำอะไรลับแบบลับๆแบบนี้นะคะ คุณต้องระวังมันจะถูกเปิดเผย นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ กันยา กันยาตุลา ตุลานี่ ก็จะดีขึ้นนะคะ กันยาตุลานะคะ ให้มันผ่านเดือนกันยาไปก่อน ให้ให้เป็นตุลาพฤศจิกาไปก่อนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพฤศจิกา ไม่ไม่ใช่พฤศจิกาในช่วงของเดือนตุลาคมนะ เมื่อดาวศุกร์ นะไปกุมกับดาวพลูโตแล้วทำมุมกับดาวเนปจูน ตอนนั้นล่ะโอ้ความรักสดใสนะคะ ถ้าเกิดคุณมีการไปเที่ยว มันจะโรแมนติกมาก คนที่เข้ามาในช่วงนั้นจะเป็นคนที่แบบโอ้ย นะน่าอิจฉามากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ดวงไม่ดีในเรื่องของความรัก คุณต้องระวังให้ดี แต่จงจำไว้เถอะว่า ถ้าใครเข้ามาแล้วเลิก แสดงว่าก็ไม่ใช่คู่แท้ นะคะ ยิ่งถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่ในราศีพิจิกแล้วเนี่ยนะ คนที่เข้ามานี่เป็นคู่แท้ของคุณเนื้อคู่แบบ นะคะ จะแบบนำมาซึ่งความสุข ทุกอย่างมันจะ perfect ไปหมดนะคะ ทีนี้ ก็คือตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะให้ระวังในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะต้องระวังตัวให้มากนะคะในช่วงในในช่วงเดือน กันยายนนี้ด้วยนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ love love heals fear ก็คือว่าความรักจะช่วยขจัดความกลัวนะอันนี้มันเป็นไพ่ energy ของคุณในช่วงปลายเดือนปลายปลาย ปีนี้นะคะ สองห้าห้าเก้า ทีนี้เริ่มต้นใบแรกคุณได้สามถ้วย Three of Cups อันนี้เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง นะคะ ก็คือว่า ก็น่าจะมีน่าจะมีอะไรที่มันเขาเรียกว่างานปาร์ตี้มาให้คุณนะนะ เพราะว่าช่วงช่วงต้นอ่า September เดือนหน้านะคะ กันยายนเนี่ย ดาวศุกร์จะไปกุมกับดาวพฤหัสนะคะ แต่ทีนี้ว่ามันไปอยู่ในเรือนของความลับ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อน รักที่บอกใครไม่ได้นะคะ เนี่ยคุณก็มีไพ่อันนี้ด้วยก็คือเนี่ย มีการรักซ่อนเร้นเนี่ยนะคะ คุณคุณต้องระวังนะ หรือคุณอาจจะมีคนที่ เขาไม่บอก ทุกอย่างที่เป็นความจริงกับคุณ แล้วเข้ามาชอบคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องเรื่องแบบนี้ แต่ว่า พอผ่านเดือนกันยาไปแล้วตุลาแล้วนะคะ อะไรอะไรมันก็จะเริ่มดีขึ้น นะ สิงหาอะไรนะตุลา กันยาตุลาพฤศจิกานะคะ ตุลาเนี่ยเด่นที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ รอให้ถึงตุลาคม ใครที่จะต้องเลือก มีหนทางให้คุณเลือก คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะในเดือนนี้ นะคะ ผู้ที่มีความรักอยู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ ก็มีโอกาสสูงนะคะว่าคุณจะตั้งครรภ์นะคะ คุณจะได้บุตร นะคะ แต่แต่ว่าน่าจะเป็นสักตุลาคม นะกันยาตุลาค่ะประมาณปลายปลายกันยานะคะ เพราะว่าดาวศุกร์จะเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือเรือนคือเรือนลาภลาภของคุณก็หมายถึงในเรื่องของความรักในเรื่องของบุตรด้วยนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ Queen of Cups อันนี้เป็นไพ่สัญลักษณ์ของความเป็นแม่ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เกิดในราศีพิจิกด้วยธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่ อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ ก็ แล้วก็ในเรื่องในดาวประจำตัวของคุณนะไปอยู่ในเรือนสหัชชะก็คือการติดต่อสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมีเขาเรียกว่าไปเจอคนมากมากขึ้นนะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไปนะคะชาวราศีพิจิกอาจจะต้องพบปะผู้คนมากขึ้น อาจจะไปอยู่ในเขาเรียกว่าสังคมที่มีคนหมู่มากนะคะได้เจอคนมากมายนะคะสังคมที่ดีนะคะมีงานปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยนะคะสามถ้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะจะมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก นะความรักของคุณดีนะคะแต่ให้ผ่านเดือนกันยานี้ให้ได้นะคะอย่าทะเลาะกันอย่ามีปากเสียงกันนะคะใครที่ มีรักซ้อนก็ต้องระวังนะคะจะโดนจับได้นะคะ เอาละทีนี้อันนี้เป็นไพ่ อ่าอันนี้ดูไพ่นี้ก่อน ไพ่ใบแรกคุณได้ Three of Pentacles อันนี้ก็เหมือนถึงว่ามันหน้าไพ่มันเหมือนในลักษณะที่ว่าจะมีเนี่ยคุณได้สามสามเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเข้ามาให้คุณให้คุณเลือกนะคะเยอะนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีเขาเรียกว่า มีงานปาร์ตี้มีงานเฉลิมฉลองนะคะมีมีเขาเรียกว่ามีคนแนะนำคนใหม่ๆให้คุณรู้จักคุณอาจจะเขาเรียกว่าสังคมกว้างขึ้นนะคะอาจจะได้มีการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะอันนี้มันเป็นการเริ่มต้นเพราะว่า the, uh, the Ace of Wands อันนี้มันเขาเรียกว่า passion หมายถึงความรักได้ด้วยนะคะก็หมายถึงว่าเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ นะคะแต่ว่าอย่างที่บอก มันจะต้องถ้าจะให้ดีนะคุณรอสักปีสองศูนย์หนึ่งแปดตอนที่ดาวพฤหัสเข้ามาในเรือนเกิดของคุณนะคะ คุณจะเจอรักที่เขาเรียกว่าสมหวังมีความสุขนะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะคุณก็คบไว้นะคะแต่อาจจะมั่นคงในช่วงปีสองศูนย์หนึ่งแปดก็ได้นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะได้ไปเที่ยวนะคะต่างประเทศนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะความรักสดใสไม่มีปัญหาก็คือครึ่งปีหลังนี้มันจะไม่ดีก็คือแค่เดือนกันยานี้แหละนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะระวังในเรื่องเพราะว่าดาวศุกร์กำลังจะเดินทางเข้าไปอยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณนะคะมันเป็นเรือน เขาเรียกวินาศของของเจ้าชะตานะคะอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือใครที่ที่จะต้องเลือกหรือว่าคุณคบสองคนเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องโดนจับได้แล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นอะไรที่คุณไม่อยากให้จะทำ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาอกหักในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะคุณมีโอกาสสูงนะคะที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ นะคะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่กับคนเก่าคิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นกับคนใหม่ นะคะเพราะว่าหน้าไพ่ไม่มีการกลับมาของคนรักเก่านะคะมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ซะมากกว่านะคะ อันนี้ไพ่ Release your ex ถ้าใครที่เคยอกหักแล้วผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่าให้ปล่อยปล่อยใจให้สบายนะคะ ลืมอดีตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอดีตคนรักของคุณนะคะ คุณจะต้องปล่อยวาง แล้วก็คุณจะเจอรักแท้ โอ้โหพระเจ้า True love นะคะ นี่เป็นความรักที่เขาเรียกว่า romantic This is a romance of a lifetime อันนี้เป็นความรักโรแมนติกที่แบบจะยั่งยืนไปตลอดชีวิต โอ้ย อิจฉามากอะ แล้วก็ได้ children ไพ่เด็กๆ ก็คือว่าถ้าเกิดใครต้องการจะมีบุตรนะคะ ครึ่งปีหลังนี้ในเรื่องของของการที่จะมีบุตรก็มีโอกาสที่จะสมหวังสูง เพราะฉะนั้นราศีพิจิกนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ให้ผ่านเดือนอ่า September เนี่ยกันยายนนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์มันมาทำอยู่ในเรือนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องระวังนะในเรื่องของความรัก แต่จำไว้เถอะค่ะว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เจอรักแท้คู่แท้สวรรค์ส่งมาให้คุณ นะคะ ถ้ายิ่งใครมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนราศีพิจิกด้วยแล้ว เขาเรียกว่าเป็น ซินเดอเรลล่าเขาเรียก Cinderella effect หมายถึงหมายถึงแบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบเจอผู้ชายที่แบบเหมือนกับแบบเจ้าชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนเจอเจ้าหญิงในฝันอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นดาวศุกร์นะคะ แต่ลัคนาก็ส่งผลให้คุณเหมือนกัน ถ้าใครถ้าเกิดว่าใครมีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะคะ จะยิ่งเห็นผลมากกว่าที่เป็นดาวอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ลัคนานะคะ คุณก็หาสามารถหาได้นะคะในเว็บไซต์ นะคะ ที่เขาผูกดวงฟรีอะค่ะ แล้วก็คุณจะต้องรู้เวลาเกิดของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะจับองศาลัคนาของคุณได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ชาวราศีพิจิกในในเรื่องของความรัก